โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมกับ Minecraft เอาชีวิตรอด Add-on Jurassic Craft นะครับผมโอเค วันนี้เราจะมาเริ่มเล่นเอาชีวิตรอดในโลกไดโนเสาร์กันนะครับผมไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมมีอุปกรณ์ diamond ได้ยังไงนะครับคือผมอยากจะ แบบ ข้ามขั้นตอนในการเริ่มต้นเอาชีวิตรอดปกตินะครับคือมันเป็นเอาชีวิตรอดโลกไดโนเสาร์นะครับคือเราจะหาอะไรแปลกใหม่นะครับโดยการที่เรามีอุปกรณ์เพชรตั้งแต่แรกเลยนะครับผมคือมันไม่เสียเวลานะครับผมคนดูน่าจะเบื่อนะครับผมเราก็เลยแบบเสกอุปกรณ์มาเลยดีกว่านะครับผมจะได้อรรถรสในการเล่นนะครับผม จะได้สะดวกในการอัดคลิปด้วยนะครับผม โอเค ก็ในซีรีส์เอาชีวิตรอดโลกไดโนเสาร์นี้นะครับผมเราจะ เล่นกันไปยาวๆเลยนะครับผมเล่นจนจบซีรีส์นะครับผมก็คือเราคอนเซปต์นะครับผมในเอาชีวิตรอดโลกไดโนเสาร์นี้นะครับผมเราจะ สร้างเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสวนสัตว์ไดโนเสาร์นะไม่ใช่สวนสัตว์สวนไดโนเสาร์เลยนะครับผม เราจะสร้างแบบ ลืมบอกนะครับอันนี้สิ่งสำคัญนะครับคือ ในโลกแห่งนี้นะครับผมไดโนเสาร์จะไม่ spawn เองตามธรรมชาตินะครับผมเราจะต้องไปหาสิ่งที่เรียกว่าฟอสซิลนะครับผมจาก ใต้ถ้ำมานะครับใต้เหมืองนะครับผม ก็คือ ขุดถ้ำเองก็ได้นะครับหรือหาเหมืองจากธรรมชาติก็ได้นะครับมันจะ drop ง่ายมากนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม โอเคตรงนั้นผมเจอถ่านเดี๋ยวผมไปขุดถ่านนิดนึงนะครับผมนี่ขึ้นไปขึ้นไปนี่ มาขุดถ่านกันเลยดีกว่านะครับคือผมบอกอะไรอย่างนะครับผม ใน Jurassic Craft นี้นะครับผม แร่ทุกอย่างมันจะแบบ ไม่ใช่แร่ทุกอย่างสิแร่แบบแร่ มันชื่ออะไรนะ iron นะครับกับ coal มันจะแบบเยอะกว่าเดิมนะครับจากปกติที่มัน แร่ iron นะครับผมมันจะ drop ประมาณ 4นะครับตอนนี้ก็ drop ประมาณ8นะครับประมาณนี้แหละนะครับผมมันจะ drop เยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอหาแบบ ถ้ำลงก่อนดีกว่านะครับผมโอเคผมเจอแกะตัวหนึ่งผมจะต้องฆ่ามันให้ได้นะครับผม ฆ่ามันตายโอเคช็อตเดียวตายนะครับขอบคุณครับผม ตรงนั้นถ่านเดี๋ยวไม่ต้องขุดหรอกนะครับผมโอเค ตรงนี้แกะตัวลูกไม่เอานะครับผม เอาตัวใหญ่ดีกว่านะครับผมคือในJurassic Craft นี้นะครับผมอุปกรณ์ทุกอย่างมันจะต้องทำจากเหล็กนะครับผมเขาก็เลยเพิ่มแบบ โอกาสการ drop ของเหล็กให้เยอะนี่ครับผม มันจะได้แบบสมดุลกันนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมหาถ้ำก่อนนะครับผมนี่ตรงนี้ในอนาคตน่าจะเป็นแบบสวนไดโนเสาร์นะครับผมที่เราคิดกันไว้นะครับผมนี่ตรงนี้แหละนะครับคิดว่าเราจะสร้างสวนวิจัยไดโนเสาร์ เป็นห้องแลบดีไหมคอมเมนต์ได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นะครับผม นี่เราเจอแล้วนะครับผมเราเจอเป็นฟอสซิลไดโนเสาร์แล้วนะครับผมนี่นะครับคือมันจะมีโอกาสที่จะ drop หรือไม่ drop ก็ได้นะครับผมมันจะมีโอกาสที่จะ drop นี่นะครับโอกาสส่วนมากจะ drop นะครับเป็น กระดูกไดโนเสาร์นะครับแบบ random นะครับผมโอเคนี่นะครับขุดกันเลย นี่นะครับ เราได้กระดูกอะไรมาเราได้กระดูกเป็นกระดูกของเจ้า T-Rex เลยเหรอโอ้โหเปิดมาถึงจะได้ Tyrannosaurus Rex สเกลเลยนะเนี่ยได้โครงกระดูก T-Rex มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคือดีนะครับต่อไปก็คือ Mamenchisaurus นะครับคือไดโนเสาร์คอยาวนะครับผมโอ้ย ถือว่าดีนะครับผมได้มาช่วงแรกๆเลยนะครับผม แต่ปัญหาคือตอนนี้ผมไม่เจอ จะพูดแล้วว่าตอนนี้ผมไม่เจอเหล็กนะครับผมแต่ตอนนี้เจอแล้วนะครับผมนี่เราเจอเหล็กแล้ว เราก็ขุดเหล็กกันนะครับผมคือมันจะมีโอกาสที่จะเยอะกว่าเดิมนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมตรงนี้ผมขอทำเป็น ท็อตก่อนแล้วกันนะครับทำท็อต สำรวจถ้ำนิดหนึ่งนะครับผมหาฟอสซิลนะครับผม โอเคคือฟอสซิลนี้นะครับเราต้องไปสกัด DNA ก่อนนะครับถึงจะได้เป็นไดโนเสาร์ออกมานะครับผม ก็คือต้องไปสกัดจากเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะครับเดี๋ยวเราค่อยทำให้ดูนะครับเราจะไม่ spoil นะครับผมเราจะให้ทุกคนติดตามนะครับรอ ติดตามกันได้นะครับผมติดตามกันได้เลยนะครับซีรีส์นี้สนุกแน่นอนนะครับจากใจจริงจากคนเล่นจริงๆนะครับผม คือผมเองแหละนะครับผม คือสนุกมากนะครับผม นะครับผมคือ ถามว่ามันสนุกยังไงนะครับมันสนุกตรงที่เราได้แบบฟื้นคืนชีพไดโนเสาร์ขึ้นมาเองนะครับผมคือบอกเลยนะไอ add-on Jurassic Craft นี่นะผมรอตั้งแต่แบบมันออกมาใหม่ๆเลยนะครับผม คือตอนแรกมันจะออกมาเป็นแบบของ Java Edition นะครับ Jurassic Craft ของ Java Edition ผมเห็นคนแบบคนไทยเล่นกันเยอะนะครับผมชอบมากคือส่วนตัวผมชอบไดโนเสาร์มากเลยตั้งแต่เด็กนะครับผม คือผมอยากจะเล่นด้วยนะครับพอมาถึงสักพักหนึ่งนะครับใน Bedrock Edition มันแบบ มี Minecraft ไม่ใช่ Minecraft สิมันเป็น Add-on นะครับ Jurassic Craft มานะครับแต่มันไม่ใช่ Add-on ที่แบบมีเครื่องมือต่างๆนะครับเครื่องแบบสกัด DNA ไม่มีนะครับผมคือมันมีแต่ไดโนเสาร์ออกมานะครับผมไดโนเสาร์ spawn ตามธรรมชาตินะครับผมแต่นี่ไม่มีนะครับผมเราต้องสกัดเองนะครับผมโอเคดูซิขนแกะผมมีอันเดียวผมจะต้องไปฆ่าแกะนะครับเพื่อจะมาทำเตียงนะครับผม ซึ่ง ถ้าเราไม่นอนนะครับ monster จะเยอะมากเป็นพิเศษนะครับผมโอเคเป็นพิเศษมากเลยนะครับพิเศษใส่ไก่เลยนะครับผมไม่ใช่ใส่ไก่สิใส่ไข่นะครับผมพูดผิดๆขัดๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า ไม่ได้อัดคลิปนานนะครับผมไม่ได้อัดคลิปนานเลย นะครับผม ไม่ใช่ผิดๆขัดๆสิ ผิดๆถูกๆนะครับนี่แหละ คนนอนน้อยด้วยแหละผมนะครับผมโอเค มาเก็บ sugar cane กันก่อนนะครับเก็บ sugar cane ทั้งต้นเลยนะครับผมนี่เผื่อได้ใช้ในอนาคตนะครับตอนนี้ เป็นเวลาน่าจะ ใกล้ค่ำแล้วนะครับผมโอ้แกะยังไม่มีเลยเหรอเดี๋ยวนะ คิดว่าเราต้องอยู่ในถ้ำแล้วแหละนะครับผมอยู่ในถ้ำนี้แหละนะครับลองดูถ้ำนี้สิ ปักท็อตกันก่อนโอ้ยเดี๋ยวนี่ถ้ำนี้ดีกว่านะครับผมผมว่าเอาถ้ำนี้เป็นถ้ำชั่วคราวกันก่อนดีกว่านะครับถ้าเราไม่ได้เตียงในคืนนี้นะครับผมต้องหาแกะ ก่อนสักตัวหนึ่งนะครับผม อุ้ยขอโทษลูกหมาลูกหมาลูกหมานะครับผมไม่เจอแกะเลยนะครับแถวนี้ผมว่าผมจะต้องนอนไม่ใช่นอนสิผมว่าผมจะต้องอยู่ในถ้ำแล้วแหละนะครับผมสำรวจถ้ำก่อนนะครับผม เรากลัว monster จะมา ต่อยหน้าเราเราจะมาบุ้มที่หน้าเราเรากลัวมากนะครับตอนนี้โอเคมาเราจะมาทำ อุปกรณ์คลาสสิกกันก่อนนะครับเราจะมาทำโต๊ะ craft กันตรงนี้นะครับผม มาทำโต๊ะ craft ตรงนี้วางโต๊ะ craft ตรงนี้เลย นะครับแล้วก็ทำเป็น โอ้ยเตาเผาไม่ได้เหรอ เตาเผาไม่ได้นะครับผมว่าผมจะต้องไปขุดหินเพิ่มนะครับผมนี่ขุดตรงนี้เลย ผมว่าไม่มี monster ออกมาหรอกนะครับผมไม่มี monster มา บุ้มที่หน้าเราหรอกนะครับผมอาจจะไม่มีนะครับผม เราแปะท็อตเยอะขนาดนี้นะครับผมคงจะไม่มีหรอก โอเคมาเดี๋ยวเราจะเผาเหล็กกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอสซิลที่เราได้กันเมื่อกี้นะครับผมเราได้เป็น กิกโนโตซอรัสนะครับผมเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อตระกูลเดียวกับคาคาเชรันโตซอรัสนะครับกับมาฟูซอรัสนะครับผมแล้วก็เป็น ดิฟ เดี๋ยว มันชื่ออะไรนะเดี๋ยว มันชื่ออะไรเดี๋ยว อ๋อไดโนไนคัสอ๋อโอเคตกอังกฤษไดโนไนคัสนะครับเป็น ตระกูลเดียวกับเวโรซีแรปเตอร์นะครับน่าจะใช่นะไดโนไนคัสน่าจะใช่แหละนะครับผมต่อไปก็จะเป็น แพทโทซอรัสนะครับคอยาวนั่นเองนะครับผมเราได้คอยาวมาแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะต้องลงไปดูในถ้ำดูซิว่าเราจะได้อะไรอีกนะครับโอเคมีฟอสซิลตรงนี้ นะครับขุดฟอสซิลตรงนี้กันเลยนะครับผม เราหวังแค่ฟอสซิลนะครับผมเราไม่หวังแบบพวกเหล็กเหล็กหวังนะครับเหล็กหวังเราจะไม่หวังพวก diamond อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเรามีอุปกรณ์ diamond แล้วนะครับผมในช่วงแรกๆนะครับผม <laughs> ก็เราเสกมาแหละนะครับผมคือเราจะไม่เสกอย่างอื่นแล้วนะครับเราจะเสกแค่อุปกรณ์3อย่างนี้นะครับโอเค มาเดี๋ยวขุดฟอสซิลกันก่อนนะครับผมว่าเกลือนะครับผมไอ้พวกนี้มันไม่ drop กันเยอะเลยนะครับผมมันมีโอกาสที่จะไม่ drop นะครับผม นี่เห็นไหมเมื่อกี้ผมได้ตัวอะไรมามั่งผมได้ตัวเพคิเซฟาโลซอรัสนะครับไอตัว หัวโหนกนะครับหัวล้านนะครับผมแล้วก็ได้เป็นดิฟโฟโดคัตมาด้วยสักอันหนึ่งนะครับผม โอเค เราจะสำรวจดูซิโอ้โหถ้ำใหญ่นะ ถ้ำใหญ่มาก โอ้ยตรงนั้นฟอสซิลเฮ้ยผมกลัวตอนนี้ผมกลัว กลัวอะไรกลัวแบบ monster มันจะมาแบบ จ้าเอ๋ด้านหลังนะครับผมกลัวกลัวกลัวจริงนะครับผม นี่ ขุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นก่อนนะครับผม โอเค เราไม่หวังกรง spawn ด้วยนะครับผมคือเราจะไม่เล่นเหมือน Minecraft เอาชีวิตรอดปกตินะครับผมเราจะเล่นแบบ add-on นะครับผม คือทุกอย่างใน Minecraft เอาชีวิตรอดปกติที่เราทำอย่างเช่นแบบฟาร์มเหล็กฟาร์มทองฟาร์มอะไรอย่างเนี้ยเราไม่ทำนะครับผมเพราะว่านี่เป็น Minecraft เอาชีวิตรอด add-on นะครับผม โอเคเราจะทำแบบฟาร์มที่จำเป็นนะครับอย่างเช่นฟาร์มไข่ไก่นะครับผมฟาร์มวัวฟาร์มข้าวอะไรพวกนี้นะครับที่สำคัญในการที่เราจะเลี้ยงไดโนเสาร์มาได้นะครับผมโอเคตรงนี้ฐานเดี๋ยวผมค่อยขุดนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเผาแบบอาหารก่อนแล้วกันนะครับผมอาหารตอนนี้ผมหิวแล้ว เผาอาหารแป๊บ ข้างนอกมีอะไรบันเทิงไหม ไม่มีตัวอะไรดิ อุ้ยนั่นไงไม่มีตัวอะไรมีแมงมุมอยู่โอ้มี skeleton ด้านบนโอเค เรารีบๆลงนะครับผมโอเคเดี๋ยวรออาหารก่อนนะครับผม เดี๋ยวเผื่อตายในถ้ำนะครับผมนี่ได้ละนะครับผม เอามาสักอันหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เราลงไปดูซิว่าในถ้ำมันมีอะไรมั่งนะครับ อ๋อ ท็อตไม่มีโอเคเราต้องขุดแล้วแหละนะครับผมท็อตไม่มีนะครับท็อตไม่มีก็ถือเป็นอะไรที่ดีนะครับผม นี่ แปะหมดแล้วว่าทำไมล่ะเรากลับมาตรงนี้ลืมว่าท็อตไม่มีนะครับเอาประมาณนี้ก่อน นะครับผม นี่ครับมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลงไปเลยดีกว่านะครับผมชีวิตเราต้องลองนะครับผมเราต้องเสี่ยงนะครับผมเราจะลงยังไงดี ลงยังไงดีอ่ะ เราจะขุดลงไปไหมขุดลงไปแบบนี้ดีกว่านะครับ อุ้ยนี่ฟอสซิลเราจะขุดลงไปแบบนี้นะครับ นี่ดีกว่านะครับเราเจอฟอสซิลแล้วนะครับผมนี่ ฟอสซิลนี้ drop ไหม ไม่ drop นะครับผมฟอสซิลนี่แบบสำคัญมากนะครับคือไม่รู้เป็นอะไรแหละ ฟอสซิลสามารถขุดกับมือได้นะครับมันเป็น add-on แบบ กำลังพัฒนานะครับผมยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทีนะครับแต่มันก็ยังเล่นแบบสนุกมากนะครับผมโอเค นะครับผม นี่ drop แล้ว drop แล้วนะครับผม มันจะคล้ายๆกับ Java Edition นะครับที่ผมบอกไว้ตอนแรกๆนะครับผมโอเค นี่ ลงไป นะครับขุดลงไปอย่างปลอดภัยนะครับผม นี่มาสำรวจกันนะครับผมเฮ้ยด้านหลังอุ้ยตรงนี้ โอ้ยเดี๋ยวโคตรโชคดีเกินไปแล้วไหมเนี่ยโอ้โหฟอสซิลเยอะนะครับตรงนั้นมี ซอมบี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับเราต้องฆ่ามันทิ้ง นะครับผม โอ้ยอย่า lag อย่า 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 lag โอ้โหอย่า lag นะอย่า lag นะ กลัวนะ skeleton ไหม ซอมบี้โอเคซอมบี้ดีดีดีเป็นซอมบี้เลยครับผมโอ้ยเมื่อกี้ มัน lag นิดนึงนะครับผมไม่เป็นไรนะครับโอเคตีซอมบี้ตีซอมบี้ตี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 นะครับตีให้หมดตี ตีโอ้โหได้เหล็กขอบคุณมาก โอ้ได้เหล็กด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้โอ้โห เนี่ยสิ่งที่ผมบอกเลย drop เยอะมากนะครับผมเป็นฟอสซิลของไดโนเสาร์นะครับผมฟอสซิล โครงกระดูกไดโนเสาร์นะครับแล้วก็เหล็กตรงนี้ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณสิ่งที่ผมต้องการเยอะมากนะครับผมดีไม่เจอเพชรนะโอ้ยผมยืนตรงนี้ดีกว่านะครับกลัวตายกลัวตาย ครับ คือผมอยากจะถามทุกคนว่าเราจะสร้างแบบกรงเลี้ยงไดโนเสาร์โดยการใช้เหล็กหรือว่าใช้แบบไม้ดีนะครับเพราะว่ากรงไดโนเสาร์มันสามารถใช้เหล็กได้นะครับผม เราจะถามทุกคนนะครับผมคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวขุดฟอสซิลกันก่อนนะครับคือฟอสซิลนี่เยอะมากนะครับผมเยอะ จนแบบผมชอบเลยนะครับผมเนี่ยเยอะมากนะครับผมเราจะได้ไดโนเสาร์กัน เร็วๆนี้แล้วนะครับผมใน part ประมาณ part 3นี่แหละนะครับเราจะได้ไดโนเสาร์กันแล้วนะครับผมใน part โอ้โหนี่คุยเดียวเดี๋ยว ผมว่าอ๋อตรงนี้ตกใจนึกว่าถ้ำใหญ่นะครับผมถ้าถ้ำใหญ่อะผมไม่สำรวจแล้วผมจะสำรวจแค่นี้นะครับกลัวตายนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูฟอสซิลไดโนเสาร์ข้างบนนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับผมนี่มันสามารถใช้ท็อตขุดได้นะครับผมนี่ผมไม่รู้นะว่ามันสามารถใช้ fortune ขุดและได้ไดโนเสาร์มาเยอะไหมนะครับผมต้องลองนะครับในอนาคต แต่ตอนนี้เราใช้ท็อตขุดแหละนะครับมันมีโอกาส drop กว่า pickaxe อีกผมเชื่อเลยนะครับนี่เห็นไหม ไม่ต้องเปลือง durability ของ pickaxe ด้วยนะครับผม ใช้มือขุดนี่แหละนะครับใช้ท็อตขุดดีกว่านะครับผมนี่เห็นไหม ท็อตมันไม่เปลือง durability นะครับผม แต่มันก็ไม่ drop แล้วนะครับผม นี่ไม่ drop จริงด้วยเดี๋ยวจะไม่ drop จริงเหรอ drop หน่อยนะ ไม่ drop สักอันสักอันนะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ pickaxe ละ โอเคไม่ drop นะครับใช้ pickaxe ดีกว่านะครับผม safe กว่าเยอะนะครับผมเผื่อมันไม่ drop โอเคมาขุดกันต่อ ผมว่าน่าจะได้แบบฟอสซิลเยอะมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะต้องเอาเหล็ก ไอ้สองอันนี้ไปเผาด้วยนะครับผมเพื่อจะเอาไปทำแบบ เครื่องนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูซิว่าถ้าเกิดเหล็กพอนะครับเดี๋ยวเราจะทำเครื่องสกัด DNA ใน part แรกกันเลยดีกว่านะครับคือไอ้เครื่องนี้มัน craft ไม่ยากนะครับผม craft ง่ายมากนะครับผมจากที่ผมไปดูมานะครับ ไม่ใช่ดูสิศึกษามาเลยนะครับผม คือบอกเลย add-on นี่ผมจริงจังจริงๆนะครับผมจริงจังมากนะครับผมไปศึกษามาตั้งแต่แบบไดโนเสาร์ที่ผมรู้มาตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กนะครับผมบอกเลยมาตั้งแต่เด็กนะศึกษามาตั้งแต่เด็กเลย นะครับคือมีบางตัวที่ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลใหม่นะครับผมข้อมูลเก่าๆมันมีอยู่นะครับผมในสมองผมนะครับผมก็ส่วนกับเรื่องของสูตร craft อะไรพวกนี้มันก็แบบ ศึกษามาตั้งแต่แบบ ผมเขียน list ไว้ เยอะเลยนะครับผมเขียน list ไว้เยอะเลยนะครับว่าอุปกรณ์นี้ craft ไงนะครับผมนะครับผม โอเคฟอสซิลเยอะมากนะครับผมบอกตรงๆเนี่ยดูสิ โอ้จะเต็มตัวแล้วจะเต็มตัวแล้วนะครับผม มันจะเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องขุดอีกสักนิดนึงครับโอเคเดี๋ยวผมขอขุดกองนี้กับ กองตรงนั้นอีกสักนิดนึงครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูฟอสซิลที่เราได้กันมานะครับผมโอเคครับผมโอเคผมกลับขึ้นมาแล้วนะครับผมโอเคเช้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในที่สุดก็เช้านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะต้อง นี่นะครับผมสิ่งที่เราจะได้มาในการขุดเหมืองครั้งนี้นะครับผมมันยังมีอีกเยอะนะครับผมเอามาจำนวนหนึ่งนะครับผมเพื่อจะแบบเอาไว้ให้ทุกคนดูก่อนนะครับมันจะเสียเวลานะครับผมถ้าขุดแบบ คือของเต็มด้วยแหละอย่างแรกนะครับสิ่งที่เราได้มาตอนแรกนะครับผมก็คือเป็น เซราโตซอรัสนะครับผมเป็นไดโนเสาร์ที่ เป็นหน้าคล้ายๆกับ T-Rex นะครับผมแต่มันจะมีโหนกอยู่ข้างหน้านะครับมันเรียกโหนกหรือว่าเขาวะโหนกแหละนะครับผมโอเคต่อไปก็จะเป็นสไปโนซอรัสนะครับผมสไปโนซอรัสน่าจะเป็นตัวที่ทุกคนชื่นชอบกันนะครับเป็นตัวที่แบบโหดนะครับเป็นตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมน่าจะใช่นะตัวใหญ่ที่สุดใน ไม่ใช่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกสิ น่าจะใช่แหละนะ ประมาณนั้นแหละ ตัวต่อไปก็เป็นอัลลอซอรัส อัลลอซอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่ผมชอบที่สุดนะครับผม โอเค นี่ตัวต่อไปก็ T-Rex นะครับ ตัวนี้ตัวเดิมนะครับ แล้วก็บามิชิซอรัสตัวเดิม กิเกโนตัวเดิมนี่ครับผม แล้วก็ อะไรนะ ไดโนเนคัสตัวเดิมนะครับผม แล้วก็อเพโตตัวเดิม แล้วก็เป็นแพคิเซฟาโลตัวเดิมนะครับ แล้วก็เป็นแกลิมิมัสนะครับผม อันนี้เป็นบราคิโอซอรัส อันนี้เป็นมันชื่ออะไรวะ ไออาเบลิซอรัสเหรอ จำไม่ได้ตัวนี้ผมอ่านไม่ออกเดี๋ยว อันนี้แอนไคโลซอรัสนะครับ อันนี้โมซาซอรัส อู้นี่ไดโนเสาร์ในน้ำนี่ แล้วก็เป็นคอมซอกนาทัส ไดโนเสาร์ตัวเล็กนะครับผม แล้วก็เป็นซูโคไมมัส ตระกูลเดียวกับสไปโนซอรัสนะครับ แล้วก็บาริโอนิก อันนี้เป็นไมโครเซราตัส ไมโครเซราตัสก็จะเป็นตระกูลเดียวกับไทรเซราทอปนะครับ แล้วก็เป็นซีโนเซราทอป ซีโนเซราทอปก็จะเป็นตระกูลเดียวกับไทรเซราทอปเหมือนกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ มันเช้าแล้วนะครับผม ซึ่ง เช้าแล้วมันจะเป็นลางที่ดีนะครับ ที่เราจะต้องแบบนั่งฟาร์มไอ้พวกนี้นะครับ แต่ไม่นะครับผมต้องการกระจกนะครับผม กระจกผมต้องการมาทำอะไร ผมจะมาทำเครื่องมืออย่างหนึ่งนะครับผมใน part นี้เราต้องได้เครื่องมือสักอย่างนะครับผม ว่าของเต็ม โอเค นี่เดี๋ยวทุบทรายมาก่อนนะครับ ประมาณหนึ่งอันหนึ่งเอง เราต้องการก้อนหนึ่งนะครับผม นี่ทิ้ง ฟอสซิล ไม่ใช่ฟอสซิลสิ มันคืออะไรนะ Rotten Flesh นะครับ หรืออะไรนะมันชื่อ ผมลืมแล้วแหละ เล่น mod นี้ลืม จนลืมชื่อ Minecraft ปกติแล้ว อะไรนะมันชื่อ เนื้อเน่านะครับผมRotten Flesh นะครับผม เราทิ้งไป นะครับผม ผมมีปัญหากับไอ้ปุ่มนี้มากเลยเนี่ย ไม่ชอบกด shift อะเดี๋ยวผมต้องรีบกระโดดขึ้นไปโอเค กินอาหารแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะ craft เป็น กล่องละกันนะครับผมครับกล่องเลยดีกว่านะครับผมว่า พื้นที่เก็บของผมนี่แบบรกมากนะครับผม นี่นะครับผม ตรงนี้ตั้งไว้ชั่วคราวก่อนนะครับผม เป็นสถาบันชั่วคราวนะครับผมโอเคนี่ เก็บของ เข้าไปนะครับผมเก็บ DNA เข้าไปหมดเลยนะครับผมนี่ เก็บไป เก็บไปหมดนะครับผมนี่เก็บไป เดี๋ยวเก็บไปหมดนะครับพวกนี้ไอ้พวกขนแกะอะไรพวกนี้เก็บไปในตัวนะครับผมหรือเราทำกล่องแยกก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องไป อันนี้เผาไว้ก่อนเลยกันนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปฟาร์มแบบเหล็กมาเพิ่มอีก2ก้อน3ก้อนนะครับประมาณนั้นแหละนะครับผมต้องไปฟาร์มเหล็กเพิ่มนะครับผมโอเค โอเคครับผมก็ตอนนี้เราได้ทำการไปขุดเหมืองมาเพิ่มนะครับอุ้ย พอดีพวกนะครับพอดีพวกฆ่ามันทิ้งฆ่ามันทิ้งพวกเกะกะเอ้ยโอเคตอนนี้อุ้ยแกะ ได้เจอแกแล้วเจอแกแล้วนะครับผมได้ไปขุดเหมืองมาเพิ่มนะครับผมแล้วผมก็ได้เจอแบบพวก โครงกระดูกไดโนเสาร์เพิ่มนะครับผมโอเค ผมว่าผมจะต้องแบบทำอันนี้เลยทำกรรไกรมาตัดขนแกะนะครับผมเพราะว่าผมได้เหล็กมาเพิ่ม อีกเยอะนะครับผมว่าจะต้องทำขนแกะเอ้ยขนไก่เอ้ย ไม่ใช่ขนไก่สิที่ตัดขนแกะนะครับผมโหแกะนี่ก็มันอยู่ที่เสี่ยงมาก หรือว่าสิ่งแต่ต้องขอลอง นะครับ2อันโอเคขอบคุณมากไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ระหว่างรออันนี้มันเผานะครับผมเราก็ทำเตียงนอนพลางนะครับผมทำเตียงนอนก่อนเลยนะครับผม นี่ แล้วก็ ตรงนี้แล้วก็นอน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 ขอบคุณมากนอนได้แล้วโอ้โห ดีใจน้ำตาจะไหล นะครับนี่เมื่อกี้ผมได้ทำการไปขุดมาเพิ่มนะครับก็ได้เป็น โครงกระดูกของซิโนเซราทอปนะครับแล้วก็ได้เป็นเวโลซีแรปเตอร์อู้ได้โครงกระดูกของเวโลซีแรปเตอร์มาแล้วนะครับผมเฮ้ยอันนี้เวโลซีแรปเตอร์ใช่ไหมอันนี้มันใช้อันเดียวกันแล้วก็เป็นสเตโกซอรัส สเตโกรัสยังไม่สเตโกซอรัสยังไม่มีไมโครเซราตัส ไมโครเซราตัสมีแล้วนะครับแล้วก็คาโนทอรัสคาโนทอรัสมียังไม่มีทีแล้วก็เป็นไอ้นี่นะครับอะเพโตซอรัสมี4แล้วโอ้ครบแล้วนะครับแล้วก็เทอราโนดอนนะครับไดโนเสาร์ปีกนะครับแล้วก็เป็นเมคาเกนโตซอรัสนะครับเป็นตัว ที่ อยู่ตระกูลเดียวกับ น่าจะตระกูลเดียวกับคาชาโดรันโตนั่นแหละนะครับผมไอตระกูลเดียวกับจิแกโนนั่นแหละนะครับที่มันถูกทีเร็กซ์ กินไปนะครับผมหมดเกาะเลยใน Jurassic World นะครับผมจากที่ผมรู้นะครับผมแล้วก็สไปโนซอรัสนะครับผมแล้วก็ซี่โครงไดโนเสาร์แล้วก็เป็นแบรคิโอซอรัสนะครับผม ไดโนเสาร์ที่มี DNA ครบที่สุดนะครับก็คือ Apatosaurus ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่นะครับผมโอเคซึ่งตอนนี้เราได้ครบแล้วนะครับเราจะมาทำเครื่องที่เรียกว่าDNA extractor นะครับผมถามว่า DNA extractor คืออะไร DNA extractor ก็คือเครื่องสกัด DNA นะครับผมถามว่า DNA ก็คืออะไร DNA ก็คือกรด deoxyribonucleic นะครับเป็นกรดที่มีค่าคำสั่ง DNA นะครับผมขอมีสาระหน่อยนะครับผมโอเควิธีการทำนะครับผมเครื่อง DNA extractor นะครับผมก็คือเราต้องทำเป็นแบบ แท็บไม่ใช่แท็บเราสิคือ pressure plate นะครับ pressure plate เหล็กนะครับผมแล้วก็เราต้องทำแบบนี้นะครับแบบนี้ เดี๋ยวนะ เราต้องทำแบบนี้นะครับนี่เราก็จะได้เป็นไม่ใช่นะครับเราก็ต้องเอา pressure plate เหล็กมาแบบนี้ แล้วก็กระจกวางไว้ตรงกลางนะครับเราก็จะได้เป็น DNA extractor นะครับผมได้มาแล้วนะครับผมโอเคนี่เราจะตั้งไว้ตรงนี้เอ้ามันหันไปทางนู้นเดี๋ยว วางให้ดีวางให้ดีนะครับผมวางให้ดี วางให้ดีต้องวางเป็นพิธีนะครับผม นี่ได้แล้วนะครับผม DNA extractor ทำไปได้ DNA extractor นะครับสามารถ craft DNA ได้นะครับ DNA ก็เราต้องมี DNA ให้ครบ 4 ก่อนนะครับผมนี่ตัวนี้ไง Apatosaurus ที่เราบอกไว้เมื่อตอนต้นนะครับผมนี่ เราก็ได้เป็น DNA ของ Apatosaurus นะครับผม นี่ได้มาแล้วนะครับผม DNA Apatosaurus นะครับผม โอเค แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ Embryo Machine นะครับก็คือเครื่องทำตัวอ่อนของสัตว์นะครับผมก็คือมันต้องใช้เหล็กกับกระจกนะครับผม เราต้องใช้เหล็กแบบ ก็ ใช้เหล็กประมาณ 7 ก้อนนะครับผมกับกระจกอีก 2 นะครับผมว่า พอจะมีเวลาเหลืออยู่โอเคไปเอาให้สุดนะครับผมใน part นี้เราต้องได้สัก 2 เครื่องก็ได้นะครับผมโอเคไป ครับ ขึ้นไปขึ้นไปเอ้ยเดี๋ยวซอมบี้น้ำซอมบี้น้ำเดี๋ยว ขึ้นไม่อยากตายก่อนนะครับผมว่าผมฟาร์มทรายไปเยอะๆเลยดีกว่านะครับผมโอเคนี่เอาไปสักประมาณหนึ่ง เรียบร้อยนะครับขึ้นไป นะครับผม นี่ขึ้นไปเราจะได้เครื่องที่2แล้วนะครับผมขอสัก2เครื่องพอนะครับผมใน part แรกนะครับผมเดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาทำเครื่องอย่างอื่นกันอีกนะครับผมไม่ spoil ดีกว่านะครับผมว่าจะมีเครื่องอะไรมั่งนะครับผม เราจะไม่ spoil นะครับให้ทุกคนติดตามกันเองนะครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมใน part ต่อๆไปนะครับผม โอเค ซึ่ง Embryo นะครับ Embryo Machine นะครับผม ทำโดยการเอาเหล็กล้อมรอบนะครับเดี๋ยวเรารอเหล็กก่อนนะครับผมไม่ต้องอธิบายกันก็คือ Embryo นะครับแปลว่าตัวอ่อนนะครับตัวอ่อนของสัตว์นั่นเองนะครับผมแต่ Machine แปลว่าเครื่องนะครับผมเครื่องทำตัวอ่อนนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรารอเหล็กเรารอกระจกเผาสัก2นี่ได้แล้วนะครับผมเราจะมาทำ Embryo Machine กันนะครับ Embryo Machine ก็คือวางกระจกตรงนี้นะครับแล้วก็วางเป็น Iron Ingot ตรงนี้นะครับก็จะได้เป็น Embryo Machine ออกมานะครับผมได้แล้วนะครับ Embryo Machine นะครับผม เราก็จะได้เป็นเครื่อง Embryo Machine มานะครับวางตรงนี้ <laughs> นะไปผิดอีกแล้วโอ้โหมันไม่ใช่บล็อกเหล็กนะมันคือ Embryo Machine นะครับผมนี่ เราต้องวางยังไงอะ วางอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ วางผิดอีกแล้ว นะครับเราต้องหันมาทางนี้นะครับคือถามว่า Embryo Machine ก็จากชื่อเลยนะครับผมเครื่องทำตัวอ่อนนะครับมันก็จะสามารถทำตัวอ่อนได้นะครับผมตัวอ่อนของสัตว์นะครับผมตัวอ่อนของไดโนเสาร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวกดผิด นี่ได้แล้วนะครับผมมันก็ออกมาเป็นเหมือนเครื่องปริ้นนะครับผมนั่นแหละนะครับวิธีการทำตัวอ่อนของสัตว์เราต้องใช้เป็นแบบ หลอดแก้วนะครับซึ่งถามว่าหลอดแก้วทำไงหลอดแก้วต้องใช้กระจกนะครับ2อันนะครับผมนี่เรามีพร้อมนะครับพร้อมที่จะทำไดโนเสาร์กันแล้วนะครับผมนี่ Embryo ไม่ใช่ Embryo สิมันชื่อแบบ หลอดทดลองนะครับไม่ใช่ Embryo นะครับนี่เราจะได้เป็น นี่ได้เป็นอะไรได้เป็น เพโตซอรัสจีนนะครับจีนคืออะไรจีนก็คือหน่วยทางพันธุกรรมนะครับเป็นจีนนะครับผมก็เอาเป็นว่านะครับใน part นี้ก็สนุกมากนะครับผมสำหรับซีรีส์นี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมชอบมากๆกด sub นะครับผมเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปมีสนุกแน่นะครับผมเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับผม